นายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ค่ะปลัดกระทรวงแรงงานได้ติดตามการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงแรงงานที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 20 เชียงรายโดยได้ตรวจเยี่ยมการยกระดับฝีมือแรงงานและการประเมินความรู้ความสามารถผู้เข้าเรียนสาขาเทคโนโลยีการติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคารจำนวน 25 คนและสาขาเทคนิคการติดตั้งเครื่องปรับอากาศแบบติดผนังจำนวน 17 คนค่ะ
ทางด้านของปลัดกระทรวงแรงงานได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะ ว่าทางกระทรวงแรงงานมีนโยบายให้คนทุกกลุ่มมีอาชีพ มีงานทำมีรายได้ โดยได้จัดโครงการฝึกอบรมสร้างอาชีพให้กับผู้ว่างงาน ผู้ตกงานจากสถานการณ์โควิด -19 ระยะเวลาการฝึกอบรมหลักสูตรละ 5 วันนะคะ มีเป้าหมายทั้งสิ้น 20,000 คนค่ะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506แล้วก็กด 4 นะคะ ย้ำสายด่วนกระทรวงแรงงานค่ะ 1506 กด 4 นะคะ
ค่ะ